วันแรกของเดือนพฤษภาคม แสงแดดสาดส่องผ่านหน้าต่างห้องเช่าเล็กๆ ของน้ำฝน หญิงสาววัย 25 ปี ที่เพิ่งย้ายเข้ามาทำงานในเมืองใหญ่ เธอขยับตัวออกจากเตียงด้วยความเหนื่อยล้า แต่สายตากลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น น้ำฝนไม่ใช่คนโชคดีตั้งแต่เกิด ครอบครัวเธอมีฐานะปานกลาง แต่เธอไม่เคยยอมให้ความยากลำบากมาหยุดความฝัน เธอเดินออกจากห้องเช่า มือถือกระเป๋าใบเล็ก ที่มีเพียงโน้ตบุ๊กและสมุดจดความฝันติดตัว ระหว่างทางไปที่บริษัทเอกชนเล็กๆ ใจกลางเมือง น้ำฝนเจออุปสรรคแรก คือรถเมล์ที่เธอต้องขึ้นดันเสียกระทันหัน คนรอบตัวรีบเร่ง แต่เธอกลับหยุดยืนคิดแผนใหม่ ไม่เป็นไร ยังมีแท็กซี่หรือเดินไปก็ได้ ด้วยความใจเย็นและการแก้ปัญหาเฉียบขาด น้ำฝนเดินเท้าไปยังออฟฟิศทันเวลา เธอไม่เพียงแค่เข้าทำงาน แต่ยังทำงานด้วยความตั้งใจและเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ทำให้หัวหน้าประทับใจในวันแรก ในใจของน้ำฝนยังมีความคิดหนึ่งชัดเจน ไม่ว่ายังไง ฉันจะไม่ยอมแพ้ และจะทำทุกอย่างให้ฝันเป็นจริง แต่เธอยังไม่รู้ว่า เส้นทางความแกร่งและความสำเร็จของเธอ จะต้องเผชิญกับการทดสอบที่ยากกว่านี้ ผ่านไป1สัปดาห์ น้ำฝนเริ่มคุ้นเคยกับชีวิตในเมืองใหญ่ งานที่เธอทำเต็มไปด้วยความท้าทาย ทั้งเอกสารที่ต้องจัดการ ลูกค้าที่ต้องตอบคำถาม และเพื่อนร่วมงานบางคนที่ไม่ค่อยเป็นมิตร วันหนึ่ง หัวหน้าเรียกเธอเข้าไปในห้องประชุม พร้อมกับโครงการใหม่ที่เต็มไปด้วยความกดดัน น้ำฝน ฉันอยากให้เธอเป็นคนจัดการโครงการนี้ มีกำหนดเวลาสั้นมาก แต่ถ้าทำได้จะเป็นโอกาสดีสำหรับเธอ น้ำฝนมองเอกสารในมือ หัวใจเต้นแรง แต่สายตากลับมุ่งมั่น รับครับ รับค่ะ ฉันจะทำให้ดีที่สุด หลังจากออกจากห้องประชุม น้ำฝนรู้สึกกดดัน แต่เธอก็รู้ว่าการยอมแพ้ไม่ใช่ตัวเลือก เธอเริ่มวางแผน จัดลำดับความสำคัญ และแบ่งเวลางานอย่างเป็นระบบ แม้จะเหนื่อยล้า เธอก็ไม่เคยท้อ คืนหนึ่ง ขณะที่น้ำฝนกำลังทำงานจนดึก โทรศัพท์ดังขึ้นเป็นข้อความจากเพื่อนสนิท ฝน พักบ้างนะ ไม่งั้นเหนื่อยเกินไป น้ำฝนอ่านแล้วยิ้มเล็กๆ เธอตอบกลับด้วยข้อความสั้นๆ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะผ่านมันไปได้ ในคืนนั้นเอง น้ำฝนจึงตระหนักว่า ความแกร่งไม่ได้หมายความว่าไม่เหนื่อย หรือไม่ร้องไห้ แต่หมายถึงไม่ยอมแพ้และก้าวไปข้างหน้า แต่เพียงไม่นาน ความท้าทายครั้งใหญ่กว่านี้ก็รอเธออยู่ เพื่อนร่วมงานบางคนเริ่มทำงานขัดขวาง และมีข่าวลือเรื่องผิดพลาดที่เธอไม่ได้ทำ น้ำฝนต้องตัดสินใจ จะนิ่งเฉยหรือสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเอง หลังจากข่าวลือเรื่องความผิดพลาดที่เธอไม่ได้ทำแพร่กระจายไปทั่วออฟฟิศ น้ำฝนรู้สึกตึงเครียด แต่เธอไม่ยอมให้สิ่งเหล่านี้ มาหยุดยั้งความตั้งใจของเธอ เธอเริ่มสังเกตพฤติกรรมเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งอย่างละเอียด พบว่าเขาพยายามบิดเบือนข้อมูล เพื่อให้ตัวเองดูดี น้ำฝนเก็บหลักฐาน และจัดทำรายงานอย่างละเอียดรอบคอบ พร้อมกับเตรียมตัวอธิบายความจริงต่อหัวหน้า วันประชุมสำคัญมาถึง น้ำฝนยืนอยู่หน้าห้องประชุม หัวใจเต้นแรง แต่สายตาเต็มไปด้วยความมั่นใจ ผมได้ตรวจสอบทุกอย่างอย่างรอบคอบ และนี่คือข้อเท็จจริงทั้งหมด น้ำฝนพูดชัดเจน พร้อมกับชี้หลักฐานที่พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง หัวหน้ามองรายงานอย่างละเอียด ก่อนจะเงยหน้ามายิ้ม น้ำฝนทำได้ดีมาก นี่แสดงถึงความรอบคอบและความกล้าหาญของเธอ เพื่อนร่วมงานที่พยายามใส่ร้ายเริ่มหน้าเสีย น้ำฝนไม่ได้โกรธ แต่กลับยิ้มอย่างใจเย็น เธอรู้ว่าการใจเย็นและทำงานด้วยความจริง คือสิ่งที่จะทำให้เธออยู่รอดในโลกนี้ ในคืนนั้นเอง หลังเลิกงาน น้ำฝนเดินออกจากออฟฟิศ ยืนมองแสงไฟเมืองใหญ่ ฉันทำได้แล้ว แต่ยังมีอะไรอีกมากที่ต้องสู้ต่อไป เธอคิดในใจ น้ำฝนเรียนรู้บทเรียนสำคัญว่า ความแกร่งไม่ได้มาเพราะโชค แต่เกิดจากการยืนหยัดและพิสูจน์ตัวเองในทุกสถานการณ์ หลายเดือนผ่านไป น้ำฝนไม่เพียงแค่พิสูจน์ตัวเองในงาน แต่ยังสร้างความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับหัวหน้า และเพื่อนร่วมงานที่จริงใจ เธอเริ่มได้รับโอกาสใหม่ๆ และโปรเจกต์ใหญ่ที่ท้าทายมากขึ้น วันหนึ่ง หลังจากปิดงานสำคัญ น้ำฝนได้รับข้อความจากเพื่อนสนิท ฝน เห็นไหม ความพยายามของเธอไม่เคยทรยศใคร น้ำฝนยิ้ม ก่อนจะตอบกลับ ใช่ และฉันก็พร้อมจะก้าวไปต่อ ไม่ว่าจะเจออะไร ในช่วงเวลานั้นเอง น้ำฝนก็ได้พบกับใครสักคน เพื่อนร่วมงานใหม่ที่เข้ามาพร้อมรอยยิ้มและมุมมองที่อบอุ่น เขาไม่ใช่คนที่จะมาทำให้ชีวิตง่าย แต่กลับเป็นแรงผลักดันให้เธอรู้จักการแบ่งปัน และไว้วางใจ น้ำฝนเรียนรู้ว่าความแกร่งของเธอ ไม่ได้หมายถึงต้องสู้เพียงลำพัง แต่ยังหมายถึงการยืนหยัดอย่างมั่นคง ทั้งในเรื่องงานและหัวใจ ในที่สุด น้ำฝนก้าวออกจากออฟฟิศในเย็นวันหนึ่ง แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านเส้นทาง เธอหายใจลึก รู้สึกถึงความสุขที่มาพร้อมกับความสำเร็จและความกล้าหาญ ฉันทำได้แล้ว และฉันก็พร้อมจะก้าวไปต่อ โทน เรื่องราวของสาวใจแกร่ง จบลงด้วยรอยยิ้มและความหวัง เพราะเธอรู้แล้วว่า ความเข้มแข็งไม่ได้ทำให้เธอโดดเดี่ยว แต่ทำให้เธอพร้อมสำหรับทุกบททดสอบในชีวิต